เดือนหน้ากันยายนนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดลงทะเบียนหรือไม่ ฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เพิ่งอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์หรือกลุ่มตกหล่นที่พลาดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังข่าวสารแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะเดือนหน้าเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการรอคอยของพ่อแม่พี่น้องหลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะก็จะเริ่มจ่ายกันในเดือนกันยายนแล้ว ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องให้ความสนใจและรอคอยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีการประกาศเลื่อนออกมาจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดว่าจะมีการให้ลงทะเบียนหรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะสำหรับเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็แจ้งว่าขณะนี้การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จากข้อมูลล่าสุดซึ่งกระทรวงการคลังคาดว่าจะจัดเตรียมระบบการลงทะเบียนได้แล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้น แต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรายใหม่เมื่อไหร่จะทันเดือนกันยายนหรือไม่นะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบก่อนนะคะ ก็เปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีความที่จะพอลุ้นได้นะคะว่าจะมีแนวโน้มเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนหน้านะคะ ซึ่งก็ต้องรอทางกระทรวงคลังชี้แจงรายละเอียดนะคะ ทางช่องนะคะคอยติดตามความคืบหน้าและมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในทุกๆวันอยู่แล้ว อย่าลืมคอยติดตามกันนะคะ ซึ่งแน่นอนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้นในเดือนนี้ก็ยังมีรายการที่จะได้รับเป็นเงินสดหนึ่งรายการอย่าลืมกันนะคะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะโอนให้ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สองร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ ในส่วนของใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน หรือเงินค่าซื้อการหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน รวมไปถึงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ใครยังไม่ได้ใช้สิทธิก็สามารถไปใช้สิทธิกันได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี
สำหรับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความชัดเจนเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องแน่นอน คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ